สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันวิจัยหรือวิวัฒนาการนะครับ ก็มา กดเบอร์รี่แล้วก็ทำให้ตรงกับช่วง action วิวัฒนาการนะครับ จะได้ไม่เสียเปล่านะ จะได้รางวัล ทั้งสองอย่าง นะครับ กดเบอร์รี่ กดแล้วนะครับ ผมกดไปแล้วนะครับ ถ้ามีเบอร์รี่ใหญ่ก็กดอันใหญ่ไปเลยนะครับ มันได้คะแนนเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปที่วิวัฒนาการครับ นี่ วิวัฒนาการตอนนี้นะครับ ถ้าครบ 20 ก็จะ มาที่อีกขั้นหนึ่งได้ นะครับ ใช้ ครั้งละ 55,000 นะครับ ใครไม่ได้ตุนไว้ไปแข่ง MVP กันซะหมดนี่ ไม่พอนะครับบอกเลย วันวิจัยผมบอกไปแล้วว่าเอาแค่ 9 หอยพอ เพราะว่าหลังๆใช้เยอะมาก นะครับ เนี่ยผมตุนไว้อยู่แสนกว่าเนี่ยใช้ทีหมดไปครึ่งน่ะ <laughs> ก้างนะก้างนะ เอาแต่ยังไงก็ต้องใช้ครับ ถ้าจะไปต่อก็ต้องใช้นะครับ นะ ครั้งเดียวจะ9หอยเลยไหม มา ดูกัน ปูด ถึงไหนถึงไหนถึงไหน ถึงไหน ถึงไหน 1 2 3 4 5 6 7โอ้ยเกือบเกือบเกือบ8หอย อีกนิดนึงก็ ทำให้เสร็จอะนะครับทำให้เสร็จก็ขึ้นผมว่าดีดขึ้น9หอย นะครับห่างกันอีกไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ยใช่ไหม193นะครับอันนี้223 19 20 21 22อีก30นะครับก็คือมันเสร็จก็น่าจะได้ก็กดเบอร์รี่อีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอนะครับเพราะว่าตอนนี้ <laughs> เลยไปไกลแล้วครับหอย action นี่เลยไปไกลแล้วมันต้องการแค่15ล้านนี่เราอัดไป38นะครับนะก็รอครับนะ ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ ชั่วโมงต่อไปไม่ใช่นะครับกดเวลาให้เป็นท้องถิ่นนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้น ชั่วโมงนี้ ยังไม่ใช่มันมีเร่งแบบนี่ ชั่วโมงนี้มาเร่งวิวัฒน์ ผมจะเล่นอย่างนี้นะ คือ <laughs> เก็บทุกเม็ดนะครับ ชั่วโมงเร่งวิวัฒนาการนี่อันนี้มันจะมีเร่งวิวัฒนาการเห็นไหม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 ผมก็จะเร่งวิวัฒนาการ อย่างน้อย2หอย ไม่ได้เอาให้เสร็จนะ เอาแค่2หอยนะครับแล้วก็ชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวชั่วโมงเที่ยงนี่เร่งวิวัฒนาการเดี๋ยวตั้งนาฬิกาปลุกไว้เที่ยง5นาทีเร่งวิวัฒนาการแล้วก็ บ่ายโมง5นาทีก็นี่ นี่ ให้มันเสร็จช่วงนี้นะครับให้มันมาเสร็จช่วงนี้ผมว่าก็9หอยแล้วมากดเบอร์รี่เอาตอน บ่ายโมง 5 นาทีครับเดี๋ยวตั้งเวลาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เฮ้ยซีเรียสนะ <laughs> นะ เล่นเกมต้องวางแผนนะครับ นะเล่นเกมต้องวางแผนไม่งั้นคุณอัพมั่วซั่วแล้ว ได้เขาเรียกว่าไงได้น้อยกว่าที่ควรจะได้ คุณจะได้หอยอีเวนต์อย่างเดียวคุณไม่ได้หอย action เห็นไหมถ้าคุณทำตามที่ผมบอกเนี่ย คือ เร่งวิวัฒนาการตอนเที่ยง5นาทีคุณจะได้อย่างน้อย2หอย ไม่ได้เร่งให้เสร็จนะเร่งแค่2หอยนะครับ เพราะว่ามันมี3วันมั้งน่าจะได้อย่างน้อย2หอยไม่ถึง3หอย นะครับแล้วก็ ให้มันมาเสร็จเอาชั่วโมงที่เนี้ย บ่ายโมง 5 นาทีนะครับ บ่ายโมง 5 นาทีให้มันเสร็จ กดเบอร์รี่ก่อน นะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับ สายฟรี นะครับ <laughs> จอมวางแผนจอมวางแผนเห็นไหม เล่นเกมนะนี่คือเกมนะแต่เราสามารถ plan ได้นะครับ ก็ ลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันเอาไปประยุกต์ใช้กับอีเวนต์อื่นๆได้ นะครับคุณจะได้หอย ที่เป็นรางวัลเนี่ยมากขึ้น นะครับคุณจะได้หอยเพราะแต่ละหอยก็มีของให้นะเห็นไหมมีเพชร มีน้ำหวานมีเร่งให้นะครับ หอยที่2นะครับนี่เพชรก็มากขึ้นนะครับมีเร่งนะครับมีทรัพยากรเพิ่มให้นะเห็นป่ะอย่างน้อย2หอยเนี่ยได้ชิ้นส่วนมดด้วยนะครับอย่างน้อย2หอยก็ได้เยอะแล้วนะครับ อย่างน้อย2หอยก็ได้เยอะแล้ว นะทำ action ละ2หอยเป็นอย่างน้อยถ้าทำได้นะ ถ้าทำได้ให้มันตรงกับ อีเวนต์ของวันนั้นๆนะครับ อันนี้ถึง3หอยอยู่แล้วเพราะว่า <laughs> ล่อไป 50,000 นะ <laughs> ก้าง นะถ้า3หอยก็จะได้เยอะขึ้นอีกนะครับได้เยอะขึ้นอีก แต่ไม่จำเป็นต้องทำ3หอย ทุก action นะครับให้เลือกให้เลือกให้เลือก นะทำแล้วแบบคุ้มที่สุด นะครับเป็นคำแนะนำสำหรับสายฟรีนะที่ว่าอะไรอะไรก็จำกัดตัวเร่งจำกัดนะ ทรัพยากรสำหรับอัพเช่นก้างปลาจำกัดอะไรเงี้ยก็คุณก็ต้องเลือกเอานะครับ คุณอาจจะไปอัพ อันที่มันน้อยๆก็ได้นะครับถ้าคุณจ้างก้างปลาคุณจำกัด นะครับคุณมีอะไรเหลือล่ะ เนี่ยผมมีฟักลำเลียงเหลือนะครับ ใช้แค่เท่าไหร่เอง เนี่ย 3,000 เอง นะครับคุณมาอัพไอ้พวกนี้ก็ได้ถ้าก้างคุณไม่พอนะครับเนี่ยการต่อสู้ขั้นกลางผมก็ยังอัพไม่หมดนะครับ เนี่ย อันนี้ใช้ 4,000 เยอะกว่าหน่อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพให้ max หมดนะครับ อัพเพื่อให้มันผ่านไป อันต่อไปได้ก็พอ แล้วไอ้อันที่เหลือเนี่ย มันเอามาไว้ใช้อัพสำหรับวันที่ก้างไม่พอสำหรับชุดใหญ่ก็มาอัพชุดเล็กๆ เพื่อให้ได้ 9 หอยอีเวนต์ นะครับ อย่างเมื่อกี้ถ้าผมมีไม่ถึง 50,000 นะครับ ผมก็มาไล่อัพอันเล็กๆเนี่ย เฮ้ยมันเอาถึง 9 หอยนะ แต่ว่าหลายรอบหน่อย หลาย action หน่อยนะครับ ผมเลือกทำให้มันตรงกับ action นะครับ มันก็ได้ 9 หอยเหมือนกัน นะครับ พอเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> ลองไปทำความเข้าใจดูแล้วกัน ถ้าไม่เข้าใจก็ลอง ดูคลิปซ้ำอีกรอบหนึ่งหรือส่งคำถามมานะครับ ที่เพจเกมมดได้นะครับ ใน YouTube ผมอาจจะไม่ค่อยได้ตอบนะตัวหนังสือมันเล็กนะครับ แล้วมันใส่รูปใส่คลิปอะไรไม่ได้ นะ ก็ขออภัยด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ถามมาใน YouTube แล้วผมไม่ได้ตอบนะครับ จะพยายามตอบนะ จะพยายามตอบแต่ช่วงนี้ก็งานเยอะจริงๆ อัดคลิปนี่ยัง <laughs> หาเวลาแทบแย่ นะ จะพยายามทยอยอัดคลิปที่สัญญาว่าจะทำให้เพื่อนๆด้วยนะครับ บางอัน กะมาทำตอนดึกแล้วก็ง่วงหลับไปก่อน บางทีทำแล้วก็ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะง่วง <laughs> โอเคครับ วันนี้เป็นแนะนำวิวัฒนาการ นะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติม นะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด คลิปต่อไปก็กดติดตามด้วยนะครับ นะกดติดตามด้วยนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้หน่อย นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ